สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ เช็คอินลอยฝั่งซ้ายมือกับเช็คอินเพจฝั่งขวามือ มันแตกต่างกันยังไง ข้อดีข้อเสีย ผมจะเริ่มจากเช็คอินลอย คือเช็คอินที่สร้างจาก Facebook แต่ว่าคุณต้องเปิด GPS บนมือถือของคุณนะครับ ไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องร้านค้าธุรกิจต่างๆ ไม่เกี่ยวครับ อย่างเช่น วัดหมู่บ้าน ใครอยากจะสร้างก็สามารถสร้างได้โดยอย่าลืมเปิด GPS ของเครื่องนะครับ นี่คือเช็คอินลอยนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างท้ายสุดเลยนะครับ นี่คือเช็คอินลอยที่สร้างจากเฟซส่วนตัวครับ เมื่อคุณสร้างและมีผู้คนเข้ามาเช็คอิน อย่างเช่นผมเช็คอินในหมู่บ้านดงเจริญ มันก็จะปรากฏโพสต์ ใครอยากโพสต์อะไรก็สามารถโพสต์และเช็คอิน เราจะไม่สามารถ control คุมเนื้อหาในเพจลอยแบบนี้ได้เลย ซึ่งมันต่างจากจุดเช็คอินเพจแบบนี้ครับ จุดเช็คอินเพจจะไม่มีการแสดงโพสต์จากผู้เยี่ยมชมนะครับ ก็หมายถึงคุณเป็นเจ้าของเพจ มีสถานที่ไว้เช็คอิน ส่วนมากก็จะปรากฏโพสต์ของคุณ คุณสามารถควบคุมเจอเฉพาะโพสต์ของคุณ แล้วโพสต์ของผู้ที่เข้ามาเช็คอินเนี่ยจะอยู่ในหัวข้อชุมชนครับ ในหน้าเพจที่สร้างเป็นจุดเช็คอินนะครับ เขาเรียกว่าจุดเช็คอินเพจในหมวดหมู่ชุมชนครับ ก็จะปรากฏผู้คนเช็คอินเพจของคุณ ดังนั้นครับ เนื้อหาที่ปรากฏต่อสาธารณชนเราจะสามารถควบคุมได้ทั้งหมดนี่คือข้อดีของเช็คอินเพจ แล้วหลักการทำงานไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ดูฝั่งซ้ายมือนะ ถ้าคุณจะเข้าไปเช็คอิน ไม่ว่าจะเช็คอินลอยหรือเช็คอินเพจ ในสถานที่ต่างๆ ที่สามารถสร้างโพสต์ได้บน Facebook คุณกดปุ่มสร้างโพสต์เสร็จแล้ว กดปุ่มเช็คอินครับ นี่คือหน้าเฟซส่วนตัวครับ คุณสามารถที่จะ search ค้นหา อย่างเช่นเช็คอินเพจของผมชื่อว่า 107 เคล็ดลับ ถ้ามันเด้งขึ้นมา 2 จุด ก็แสดงว่ามีทั้งเช็คอินลอยและเช็คอินเพจ มีผู้คนเข้ามาเช็คอินพอๆกัน ผมอยากรู้ว่ามันต่างกันยังไงเช็คอินเพจมันมีข้อดี มันเป็นหน้าเป็นตา เป็น Official ก็ว่าได้ว่าเพจของเราเนี่ยเฮ้ยมีจุดเช็คอินเป็นของตัวเอง เมื่อเช็คอินแล้วโพสต์นะครับผมยกตัวอย่างผมจะโพสต์ฝั่งซ้ายมือนะ จุดเช็คอินเพจ Official ของผมมีจำนวน 16 ก็หมายถึงอันดับที่ 2 นะครับ เช็คอินลอยหรือสร้างมาจากหน้าเฟซมี 18 คน ผมจะทดสอบเช็คอินเพจหลักที่ 16 รายการครับ ทดลองโพสต์นะครับ เมื่อกดโพสต์เช็คอินนะครับ ผมจะคลิกบริเวณชื่อ 107 เคล็ดลับซึ่งไม่ใช่จุดเช็คอินลอยนะ เมื่อคลิกชื่อปั๊บ มันจะเชื่อมโยงเข้าไปที่หน้าเพจหลักเห็นไหมครับ ไม่ใช่เช็คอินลอยนะครับ แล้วเลื่อนดูโพสต์ของเพจ ซึ่งเราสามารถปักหมุดนะผมก็รับทำจุดเช็คอินครับ ประกาศโฆษณาปักหมุดไว้ในเพจ 107 เคล็ดลับนะ ผู้เยี่ยมชมสามารถพบเจอสิ่งที่เราประกาศ โปรโมชั่นเหมาะสำหรับ ผู้ที่ทำกิจการร้านอาหาร ร้านขายสินค้าหรือร้านอะไรก็แล้วแต่ครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นธุรกิจครับ เหมาะสำหรับการสร้างเป็นจุดเช็คอินเพจในส่วนจุดเช็คอินลอยเหมาะสำหรับสถานที่วัดหมู่บ้านสถานที่สาธารณะต่างๆเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากจุดเช็คอินลอยครับสร้างจากหน้าเฟซส่วนตัวกดช่องโพสต์นะ จากนั้น เปิด GPS ในเครื่องของคุณนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับไม่ว่าจะ iPhone หรือ Android นะครับ ลองเปิด GPS เรียบร้อยเปิดยังไงก็แล้วแต่ครับ เลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยนะครับ คำว่าสร้างสถานที่ใหม่คุณอยากจะตั้งชื่อสถานที่ตรงนี้ว่าอะไรก็ได้นะครับสร้างจุดเช็คอินเป็นสวนสาธารณะแถวบ้านนะครับมีผู้คนเริ่มเข้ามาเช็คอินสถานที่ที่คุณเพิ่งสร้างเนี่ย ก็จะทำให้จุดเช็คอินลอยของคุณติดผลการค้นหา search ขึ้นมามันก็เจอไงครับอย่างเช่นผมเข้าไปเช็คอินลอยที่ จุดชื่อว่าบ้านดงเจริญนะครับ ก็มีใครไม่รู้สร้างขึ้นมานะ สามารถอัปโหลดรูปปกคือแนะนำการแก้ไขนั่นเองครับใครอยากจะอัปโหลดอะไรก็ได้หมดนี่คือข้อเสียของจุดเช็คอินลอยนะครับ ต่อไป ดูฝั่งขวามือนะครับแนวทางในการสร้างจุดเช็คอินเพจผมมีคลิปเยอะมากนะครับ ใครขี้เกียจทำหรือไม่มั่นใจว่าจะผลักดันจุดเช็คอินตัวเองขึ้นได้เนี่ยก็ผมรับงานอยู่นะเบอร์โทรผมมุมซ้ายหน้าจอครับเข้ามาในเพจ ผมจะยกตัวอย่าง107เคล็ดลับ สมมุติคุณเปิดเพจใหม่ต้องลงรายละเอียดนะ มีโพสต์มีผู้ติดตามสัก 10-20 คนขึ้นไปนะสรุปว่าลงรายละเอียดเพจให้ครบเสร็จสิ้นก่อนนะจากนั้นก็กดเข้าการตั้งค่าเมนูนะ คลิกหัวข้อข้อมูลเพจเพื่อจะเข้าไปตั้ง เข้าไปใส่รายละเอียดให้ครบ นะครับเท่าที่คุณจะสามารถใส่ได้นะฮะเพจที่มีการเคลื่อนไหวจริงนะใส่ให้ครบทุกอย่างเลยนะครับเวลาทำการนำเปิดตลอดเวลา หรือมันไม่ขึ้นเพราะว่า ช่วงเวลามันมีปัญหาครับ สรุปเลยนะ นี่คือสูตรหลักๆครับ คุณต้องติ๊กเข้าไปตรงนี้ฮะแล้วไปลากวางแผนที่อย่าลืมเปิด GPS ของคุณนะครับให้มันตรงเป๊ะเลยนะครับชื่อหมู่บ้านเทศบาลแค่นี้พอนะครับ ต้องเลือกหมวดหมู่ที่สามารถสร้างจุดเช็คอินได้หมายถึงเมื่อคุณใส่หมวดหมู่แล้วคุณกลับไปที่หน้าหลักถ้ามันขึ้นแผนที่แสดงว่าหมวดหมู่นั้น พร้อมให้สร้างนะครับอย่างเช่นผมใช้หมวดหมู่การศึกษาโฆษณาการตลาดชุมชนโอเคมันอนุญาตให้มีจุดเช็คอินได้แต่หมวดหมู่บางอย่างหมวดหมู่เกมหมวดหมู่อะไรที่แปลกๆมันถ้ามันไม่ขึ้นแผนที่ในหน้าแรกที่ว่าคุณต้องมาเปลี่ยนหมวดหมู่ให้มันขึ้นแผนที่หน้าแรกไปดูกันเลยแผนที่หน้าแรกหมายถึงอะไร ตรงนี้นะที่ขึ้นแผนที่เนี่ย นี่คือ อนุญาตนะครับให้สร้างสถานที่ แต่ถ้ามันขึ้นทั้งที่เรากรอกไปแล้วมันมีช่องเด้งขึ้นมาว่า กรุณาระบุสถานที่แสดงว่าหมวดหมู่เพจคุณไม่ถูกต้อง เขาไม่อนุญาตให้คุณสร้าง นะ ไปแก้หมวดหมู่เพจแค่นั้น อ่ะสมมุติว่าคุณขึ้นแผนที่ได้ คุณต้องกระตุ้นนะครับ เกณฑ์ผู้คนเข้ามาเช็คอินขั้นต่ำคือ10คนหน้าม้า เรียกว่าหน้าม้าก็ได้นะครับ เพื่อนๆ แต่จริงๆแล้วมันต้อง 30 นะ สมัยนี้เมื่อก่อนแค่ 10 กว่าเนี่ยหน้าม้าก็ขึ้นจุดเช็คอินได้ เข้ามาส่องเพจอ่ะ10 กว่าคนเนี่ยก็เข้ามา search ตรงช่องค้นหาเพจตัวเองนั่นแหละนะ หมายถึงเช็คอินหน้าเพจเนี่ยผมยกตัวอย่างเพจนี้ละกัน เช็คสำหรับเพจที่มีสถานที่เข้าไปส่องนะครับ แล้วกด 3 จุดในฐานะผู้เยี่ยมชมเท่านั้นนะครับ คุณเป็นแอดมินจะเข้าไปส่องเพจตัวเองแล้วเช็คอินช่วงแรกถ้ายังไม่ติดผลการค้นหาจะไม่มีปุ่มเช็คอิน ในส่วนเพจ Icon Smart Access เนี่ยไม่ได้ตั้งค่าเช็คอินไว้นะ ไม่มีปุ่มเช็คอินเห็นไหม ก็ สมมุติว่าผมเป็นแอดมินเนี่ยผมก็จะไม่มีปุ่มในการเช็คอินแบบนี้นะ เดี๋ยวลองส่องอีกสักเพจหนึ่งนะครับ ส่องเพจบุฟเฟ่ละมุนย่างเนยฮะ ใครอยู่แถวบึงกาฬก็แวะไปเจอแล้วฮะ สมมุติว่าเป็นเพจของเพื่อนเราเขาวานให้เราเข้าไปช่วยเช็คอินก็กด 3 จุด เห็นไหมปุ่มเช็คอินเนี่ยนะ ก็ต้อง มีสายป่านเยอะหน่อยนิดนึงนะสัก 10 20 30 คนขึ้นไปอะนะคุณผู้ชมเพื่อกระตุ้นให้ Facebook มองว่ามีสถานที่อยู่จริงสรุปว่าใครขี้เกียจ จ้างทีเดียวจบ จริงๆทำแค่นี้มันก็มีโอกาสขึ้นสูงมากแต่อาจจะช้าหน่อยนะครับในส่วนการเร่งให้มันขึ้นเร็วมากกว่านี้ นะครับก็อาจจะหมายถึง ใช้หลายบัญชีเนี่ยเข้าไปกระตุ้นนะครับ หมายถึงนี่ฮะ กระตุ้นอันดับแรกคือ กดไลค์คอมเมนต์เพื่อให้เพจเคลื่อนไหว ประเด็นต่อไปครับ เพื่อนเหล่านั้นที่ไปเป็นหน้าม้าเนี่ยบัญชีเหล่านั้นต้องเป็น Facebook Editor เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า Editor หมายถึงอะไรนะครับ ก็ต้องตอบใช่แบบนี้นะฮะเข้ามาส่องแล้วถ้ามีแบบสอบถามเด้งขึ้นมาก็ต้องตอบใช่ใช่ใช่ตอบในเชิงบวกให้ถูกต้องตามที่กรอกข้อมูลไว้นะครับ เห็นไหมเมื่อตะกี้ผมตอบเป็นหน้าม้าช่วยนะครับ ประมาณนี้ครับทั้ง 10-20 คนที่กล่าวมานะก็เข้ามาตอบใช่ใช่แบบนี้นะครับ นี้ก็ทำเล่นๆไปนะครับ แต่ใครเร่งรีบก็ทักมาเลยแล้วกันครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ